สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ต่างแดนด้วยนะครับ สวัสดียามเช้า อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะครับเนี่ย เอาอาหารมาเสิร์ฟยามเช้าครับ เมื่อคืนก็นอนเฝ้าแปลงปลูกหญ้านะครับ บรรยากาศก็น่าจะ เงียบสงบดีนะครับ อยู่กับธรรมชาติครับ กินของหวานครับช่วงนี้ กินของหวานกัน สบายสบาย บรรยากาศเงียบๆนะครับ เงียบสงบดีครับกับอยู่กับป่า กับธรรมชาติ พี่ใหญ่เล่นงานซะ แห้งเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ สองสามปีเรียบร้อยเลย พี่ใหญ่เอาจัดการ นี่ครับ เช้ามาก็มาสังเกตดูนะครับนี่ บริเวณหลักบริเวณที่ผูก ว่าเป็นยังไง ใส่ใจทุกรายละเอียดใส่ใจทุกขั้นตอนนะครับนี่ พี่ใหญ่ดูเหมือนอ้วนแต่น้ำหนักไม่ขึ้น ไม่เป็นพรทิพย์หนักกว่าอีกครับ พรทิพย์ตัวตัวไม่ใหญ่แต่ตันครับ พี่ใหญ่เรา แบบสบายๆนะครับยามเช้า <coughs> เช้าได้ดูแบบสุขภาพ อยู่กับป่านะครับสุขภาพจะดีคลายเครียดนะครับ เรียกว่าธรรมชาติบำบัด อย่างครอบครัวเราจะเป็นช้างป่าซะมากกว่านะครับนี่ ถ้าช่วงหน้าร้อน ส่วนมากเราจะไม่ค่อยจะอยู่บ้านกันครับพาเที่ยวชอบเที่ยวครับชอบหนีเที่ยวเข้าป่า ศึกษาธรรมชาติ พายโคกของเรากับพรทิพย์อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ หญ้าของเราก็เริ่ม โดนฝนก็มีชีวิตชีวาขึ้นนะครับแต่สายๆก็จะ พอโดนแดดก็อย่างว่านะครับนี่เช้าๆก็จะสดชื่นนะครับหญ้า ปลูกเมื่อปีที่แล้วนะครับนี่ โดนฝนก็สดชื่นขึ้นนะครับนี่ไม่ตายเท่าไหร่ บางทีก็ปลวกกินเหมือนกันนะครับนี่ ต้องขยันเอาขี้ช้างหรือเศษขยะมาปกคลุมไว้นะครับนี่ แปลงไหนที่เราเพิ่งตัด มีเวลาเราก็เอามาใส่ วันละนิดวันละหน่อยครับถ้ามีเวลา ไม่มีเวลาก็แล้วไปครับ อันนี้ก็น่าจะปลูกปีที่แล้วเหมือนกันนะครับนี่ จ้างคนปลูกเราปลูกด้วย โคกเอ้ยเป็นยังไงบ้างเราเมื่อคืน นอนอยู่ใกล้พี่ใหญ่กล้านอนไหม โคกโคก โคกซ่าโคกซ่า พอทิพย์เห็นได้ตูดนะครับเนี่ย ของพรทิพย์ โคกเริ่มโตเป็นหนุ่มก็เริ่มซ่าครับ โตเป็นหนุ่มก็ใจใหญ่แล้ว ใจไม่เล็ก เริ่มมีประสบการณ์ เราก็ต้องเรียนรู้กันไปใช่ไหมโคก ปรับตัวก็หากันไม่มีใครหายาให้กินได้โคกหรือ รู้ไว้หน่อย กินของหวานก็รู้ไว้หน่อยว่าใครหาให้กิน อืม มันผมก้านยาว ไอ้หนุ่มลูกงามนามว่าพลายโกก พลายโคก โคกซ่า รักษางาดีจริงครับพลายโคกเนี่ย ไม่เตะไม่ต้องมาปีนี้นะครับเล่นโซ่ครับปีนี้ตกมัน ทุกปีไม่เล่นนะครับ มาปีนี้ โซ่งัดนะครับใช้ งางัดโซ่ พอเริ่มโตก็เริ่มเปลี่ยนทีละนิดทีละหน่อยนะครับเราต้องปรับเปลี่ยนกันไป ปรับเปลี่ยนวิธีการ ในการดูแลกันไปครับ ต้องใช้วิธีมีวิธีการ อีกเยอะนะครับนี่ เราก็คอยดูคอยสังเกตไปเรื่อยๆครับว่าเป็นยังไง วิธีการเข้าใจการวางแผน ก็จะรกๆหน่อยนะครับปีนี้ว่าจะ ปลูกให้หมดนะครับปีนี้นี่ ไม่รู้ว่าพันธุ์หญ้าของเราจะพอหรือเปล่านะครับนี่ พอหน้าฝน มาแล้วเริ่ม ก็จะมาผูก ช้างให้เตียนก่อนนะครับนี่ ให้รถไถรุ่นแรกบุกเบิกก่อนครับคือช้างนะครับรถรถไถครั้งที่สองก็รถไถมานะครับนี่ ก็ได้ปุ๋ยไปด้วยนะครับ ได้ปุ๋ย ใส่ไปด้วย เราก็จะผูกเขาไปเรื่อยๆนะครับนี่ ตอนนี้ก็ยังรกอยู่เดี๋ยวก็จะ เตียนนะครับแป๊บเดียว ถ้าเราผูกทุกวันก็จะเตียนเร็วนะครับ เตียนแล้วเราก็จะ พอฝนเริ่ม ลงก็จะมาไถนะครับ ปีนี้ก็น่าจะลงทุนอีกเยอะนะครับสำหรับแปลงปลูกหญ้า ลงทุนอีกเยอะ ลงทุนเยอะนะครับ แปลงนี้น่าจะประมาณสามปีนะครับนี่ เรายังไม่ได้ปลูกใหม่นะครับ เราดูแลรักษาดีก็จะอยู่ได้หลายปีนะครับ บางแห่งก็จะตายนะครับตาย นิดๆหน่อยๆ เราก็ยังไม่รู้นะครับนี่สามปีได้แล้วครับนี่ ถ้าจำไม่ผิดแปลงนี้ มาแปลงนี้ก็จะสองปีแล้วครับนี่ แปลงนี้สองปีแล้ว ดูแลดีก็ได้ดีนะครับก็รักษาได้หลายปีอยู่ วิธีการวิธีการรักษานะครับ วิธีการเอาใจใส่เหมือนกับรถแล้วครับดูที่ เหมือนกับรถเรือรถลาแล้วครับดูแลใจใส่ก็จะใช้ระยะการใช้งานก็จะดีครับ ตอนนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ทางซ้ายมือก็เหมือนกัน ใช่ไหมพรทิพย์ พรทิพย์เอ้ย ทิพย์เสียงกันเร็ว พรทิพย์ โอ้ เสียงไหนหูกลางใส่เลย เป็นยังไง ครับพรทิพย์ คิดถึงน้องมิ้นไหม ธรรมดาเดี๋ยวก็ได้เจอกัน ลงไปวางทะลุเดี๋ยวก็ได้เจอกันอีก ส่วนน้องมิ้นนี้ไปอยู่กับควานที่โรงช้างนะครับ ช้างก็อยู่ลง โรงช้างสิบทิศนะครับอยู่กับควานที่นู่น เดี๋ยวก็ได้เจอกันลงวังทะลุเดี๋ยวก็ได้จะเจอกัน ตอนนี้ก็อยู่ที่นี่ไปก่อนนะครับเนี่ย เดี๋ยวอีกไม่กี่วันเราก็ได้ลงวังทะลุนะครับเนี่ย หน้าร้อนครับหน้าร้อน เขาอยู่ไม่ได้ครับร้อนสงสารช้าง ต้องอยู่ใกล้ๆน้ำดีที่สุดเล่นน้ำเล่นโคลนครับหน้าร้อน นี่นะครับวิธีเลี้ยงช้างของเราครับวิธีดูเลย สืบทอดจากบรรพบุรุษสู่ ลูกหลานนะครับ อยู่ที่การเอาใจใส่เหมือนกันครับอยู่ที่เรารัก อยู่ที่การเข้าใจ อยู่ที่วิธีการเลี้ยงดูนะครับ นี่ครับหญ้าของเราก็ยัง ทนุถนอมนี่แหละครับพันธุ์หญ้าต่อไปของเรานะครับนี่ หญ้าเราปลูกปีที่แล้วนะครับนี่ ฝนมาก็พอได้ มีพันธุ์หญ้าได้ปลูกต่อกันนะครับ ปลูกแปลงอื่นได้ด้วยนะครับนี่ เราต้องคิดระยะยาวนะครับ คิดแค่ให้กินอย่างเดียวไม่ได้ ที่เรายังมีปลูกอีกเยอะนะครับนี่ ยังเหลืออีกเยอะ ที่เรา สิบหกไร่นะครับทั้งหมดสิบหกไร่เชือกก็สี่ไร่ ไปแล้วเด้อโคกไปทำงานต่อก่อน ไปแล้วครับนี่ไปทำงานต่อ เราก็จะเอา จอบไปขุด ร่องหญ้านะครับ เป็นการรักษาหญ้าไปอีกอย่างหนึ่งครับถมตอ ตอที่เรา เขาเรียกว่าอะไรตอที่เราตัดนะครับถมตอหญ้า ให้มันชื้นนะครับนี่ กินไปก่อนช่วงนี้เดี๋ยวสายน้ำมาให้กิน ตักน้ำใส่ถังมาให้กินนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เลยเป็นกำลังใจรับชม กับครอบครัวช้างของเรานะครับนี่ ขอบพระคุณท่านมากๆนะครับที่สนับสนุนครอบครัวช้างของเราเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ